เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้นตั้งแต่ตั้งคอรอมอปัญหาทางการเมืองข้างหน้านี่ สาหัส และนี่ไม่นับมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ย ถ้าเกิดกว่าทั้งหาดนี่ก็จบข่าวนะครับบ้านเมือง
ค่ะ
ทีนี้ก็เดินทางมาถึงเรื่องกรณีคุณทักษิณ
ค่ะ
คุณทักษิณ ซึ่งก็มีเรื่องราวมากมาย
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่า ไอ้ระเบียบเนี่ยนะครับที่ ไปคุมขังที่บ้าน
อืม
นะครับปปชมาเริ่มขยับแล้ว
อืม
และนี่นะครับเรื่องการเป็นตั้งเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ปกตินั้นเนี่ยนะครับ ผู้ต้องขังเนี่ย ซึ่งก็จะมีบทบาทสำคัญนะ จำนวนผู้ควบคุมนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีผู้ช่วยเจ้าหน้าที่เนี่ย ช่วยในการดูแลเนี่ยครับในแต่ละแดนนั้นเนี่ย
ไม่พอ
ไม่สามารถทำได้กับปริมาณของนักโทษ
ค่ะ
บางเวลาเนี่ยนะครับนักโทษ สามสี่ แสนเนี่ย
โอ้โฮ
นะครับผู้คุมนะครับเท่าไหร่สองหมื่น
อืม
ซึ่งสเกลมันไม่ได้กัน
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับที่มันอยู่กันได้ก็คือหมายความว่า ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ ซึ่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ที่ตั้งเป็นทางการเนี่ย น้อยมากนะ
อืม
ผู้ช่วยส่วนใหญ่ก็ไม่เป็นทางการ ถามว่า ระหว่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการต่างกันยังไง
ค่ะ
กรณีตั้งเป็นทางการเนี่ย ในกรณีที่มีพระราชทานอภัยโทษ ลองไปดูกฤษฎีกาในแต่ละฉบับนะ เขาจะลดโทษเพิ่มแถมให้ต่างหาก
อันนี้สำหรับเป็นทางการ
เป็นทางการเช่นว่า ได้รับการลดโทษไปแล้วสมมุติว่าเอา ชั้นดีมากเนี่ยนะครับครึ่ง ประทานโทษชั้นเยี่ยม นะครับครึ่งหนึ่ง
อืม
จากชั้นกลางชั้นดีชั้นดีมากชั้นเยี่ยมเอาชั้นเยี่ยมครึ่งหนึ่ง
อือฮึ
ก็จะแถมต่างหากให้อีกปี
อืม
เห็นไหม
อืม
ว่าการทำหน้าที่ของการเป็นผู้ช่วย ส่วนนี้นะครับ นักโทษที่ใกล้พ้นโทษ
ค่ะ
มาทำหน้าที่บริการสาธารณะ เช่น นะครับการขุด ลอกท่อ
ออาค่ะ
นั่นเป็นความใฝ่ฝันของนักโทษมากที่สุดนะ
เพราะว่า
นะครับติดวันเว้นวัน
โอ
หมายถึงว่าหาค่าให้วันเดือนก็สิบ
้
สิบสิบห้าวัน
อ๋อ
ก็คือหมายความว่า เป็นนักโทษนะครับที่รอที่จะพ้นโทษ
ค่ะ
ผมนี่ครั้งหนึ่งบอกบรรดาเจ้าหน้าที่บอกว่า อยากไป ล้างท่อเขาบ้างเนี่ย
อืม
ลอกท่อเขาบ้างบอกคุณจตุพรอย่าไปเดี๋ยวมีปัญหา
ค่ะ
<laughs> คือหมายความว่ามีคุณสมบัติแต่ยังไม่ให้ไป แต่ว่า
อ๋อ
อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ในเรือนจำนั้นนะครับพอติดเข้าไปจริงๆเนี่ย คือนะครับอย่ากลัวความสบายในเรือนจำ
ไม่มีคำว่าสบาย
โอ้โหมันก็สบายแบบ
แบบทุกข์ใจ
ก็คือหมายความว่า เหมือนอยู่ในนรกนะครับแล้วก็มีมีมีเตียงนอนดีหน่อยแต่อยู่ในนรกหมก เพราะว่าคุกเนี่ยนะครับใหญ่ที่สุดคือเรื่องอิสรภาพ
อืม
และเนี่ยนะครับ คือคนเรานั้นเนี่ยนะพอติดคุกบอกบางคนกินดี
อ่ากินอิ่มนอนหลับ
กินดี กินดีมันจะกินได้เท่าไหร่กัน ก็คือหมายความว่า อาหารก็สั่งมาได้นะครับตามรายการที่เรือนจำก็มีสมัยก่อนเนี่ยนะครับเปิดกว้างสั่งตามร้านค้าที่ ที่ราชธรรมราชทัณฑ์กำหนดได้แต่ปัจจุบันนี้ก็แก้ไขอะไรกันไปเยอะแล้ว
อืม
แต่ว่ามันก็ได้เท่านั้น
เอ๊ะเรื่องเงินนี่วันละหมื่นห้าใช่ไหมคะหรือยังไง
เดือนละ
อ๋อเดือนละหมื่นห้า
ในก็คือคือในกรณีที่ ฝากเข้าบัญชีก็คือสั่ง ซื้อของข้างใน
อืม
นะครับในแดนก็มีสโตร์
อืม
นะครับมีร้านค้า แต่ว่ากรณีที่คนนะครับคนมาเยี่ยม ก็ไม่ไม่จำกัดที่ซื้อของร้านสวัสดิการน่ะ
อ๋อ
คือหมายความว่าร้านสวัสดิการก็จะมีกันทุกเรือนจำ คุณจะซื้อกี่พันก็ได้
อืม
นะครับก็คือหมายความว่า ยุคสมัยผมอยู่กันก่อนก็ซื้อไปฝาก คนมาเยี่ยมก็ซื้อฝากบรรดาหมู่มิตรนะครับแจกจ่ายกัน นะครับเท่าที่เราพอมีกำลังกันได้ก็เป็นปกติ
ค่ะ
บางทีบางเพื่อนหมู่มิตรมาจากต่างแดน ต่างแดนที่ว่าไม่ใช่ต่างประเทศก็คือคนละแดนเนี่ย
อ๋อ คนละแดนขัง
ก็ ก็บอกบรรดาน้องบอกจัด สังฆทานดิ ก็คือหมายความว่าเขาขาดต้องการอะไรก็จัดชุดกันไปได้ตามบัญชีเงินฝากสมัยก่อนเดือนละ เก้าพัน นะครับปัจจุบันก็ขยายกันไป
อ๋อ ค่ะ
คือในคุกเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ผมก็ไม่ได้นะครับถ้าคือถ้าไม่ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจนะ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ ก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อย นะครับไม่ค่อยชอบนะครับเนื่องจากว่าไม่ค่อยได้เจอแดด
อืม
เพราะว่าชีวิตถ้ามันไม่ไม่เจอแดดเลยเนี่ยเคยถูกคุมขังช่วงกักกันโรคเก้าสิบเจ็ดวัน ไม่เจอแดดแม้แต่เพียงวันเดียว
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าอยู่ในเรือนจำอยู่ในแดนปล่อยวางได้ ก็ไม่ได้เป็นนะครับคือหมายความว่า ก็ใช้ชีวิตเหมือนกับไปบวช แต่ว่าถ้า ยังติดเนี่ยนะครับความเป็นตัวตน ความเป็นอีโก้ส่วนตัว ผมเห็นหลายคน นะครับวางไม่ลง นะครับบางคนก็จบจบผูกคอตายก็มี ฆ่าตัวตายวิธีการประหลาดประหลาด
อืม
นะครับนั่งขัดสมาธิฆ่ากันทั้งนั้นแหละไอ้ฆ่าตัวตายก็ทั้งนั้นในเรือนจำเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็มองว่า
อืม
เพียงแค่เนี่ยนะครับเรือนจำให้เป็นเรือนจำและการที่จะไปเนี่ยนะครับไปคุมขังที่บ้านเนี่ยเห็นไหมพอจบปปชขยับแล้วเนี่ย
อืม
หน่วยงานราชทัณฑ์เนี่ยนะครับผู้คุมคนไหนจะกล้า
อืม
และเนี่ยนะครับคำวินิจฉัยของศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นเนี่ย นะครับซึ่งวินิจฉัยเนี่ยนะครับ อธิบายทุกขั้นตอน
อืม
นะครับและจะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มกันอีกนับสิบสิบคนนะ เพราะฉะนั้นในสำนวนเดิมเนี่ยสิบสองคน
อ่าค่ะ
ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับอย่างอย่างช้าเดือนตุลาเนี่ย นะครับไม่เกินเดือนตุลาเนี่ยปปชต้องส่งฟ้องศาลแล้ว
โอ้
และส่วนขยายเพิ่มเนี่ย นะครับตามคำวินิจฉัยของศาลฎีกานั้น ก็อีกเดือนถัดมาก็น่าจะเรียงตามลำดับ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือชะตากรรมโดยข้อเท็จจริงมันก็เป็นอย่างนั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหนึ่งห้าเจ็ดแปดหก
อืมสำหรับผู้สนับสนุน
หนึ่งสี่เก้าโอ้สารพัด นะครับปัญหาหลักก็คือว่า เห็นไหมว่ามันไม่ง่ายแล้วไง
อืม
และเมื่อมีคดีเพิ่มมีคดีติดตัวเพิ่มเนี่ย เรื่องการพักโทษก็ก็ไม่ง่ายอีกนั่นแหละ
อืม
นะครับรวมกระทั่งว่าใครคิดจะเอาไปอยู่บ้านเนี่ย ถามปัญหาว่าใครจะกล้า เพราะคำวินิจฉัยเสมือนหนึ่งว่าเป็นตัวการแล้ว
อืม
เกี่ยวข้องเรื่องการไม่รับโทษ
อืม
นะครับเข้าข่ายกระทำความผิดซ้ำโดยซ้ำ
อืม
นะครับก็คือหมายความว่า นะครับปกติเนี่ยถ้าใครกระทำความผิดซ้ำเนี่ย จะต้องกลับไปชั้นเลวมาก
อืม
ภาษาคุกเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อว่าชั้นปรับปรุงมาก เมื่อก่อนชั้นเลวมาก
อืม
นะครับไม่พูดง่ายๆว่าไม่ได้ลดวันไม่ได้อะไรใดๆทั้งนั้น ทีนี้เนี่ยนะครับ คือณขณะนี้เนี่ย เรื่องราวต่างๆไม่ว่าเรื่องที่ปปชจะต้องดำเนินคดีเพิ่ม
ค่ะ
คือคุณทักษิณเนี่ยมันไม่ใช่หนึ่งปีง่ายๆอีกต่อไปแล้วนะ
ออกจากที่ลุ้นกันว่าอาจจะได้ออกก่อนหนึ่งปีนี่คือ
เพราะเพราะคำวินิจฉัยของศาลเสมือนว่าเป็นตัวการ
อืม
หรือผู้สนับสนุนตัวการ นะครับมันมีโทษ มีเรื่องราวที่มันงอกขึ้นมา
ค่ะ
และมีหนำซ้ำมันจะลาม ไปเรื่องกระบวนการยื่นถวายฎีกา
ก็คือก่อนกระบวนการที่ที่ศาลฎีกานักการเมืองนี้คือกระบวนการอยู่ชั้นสิบสี่ว่ามีการติดโทษได้รับโทษจริงตามที่ศาลเนี่ยมีคำพิพากษาหรือไม่แต่ที่คุณจตุพรกำลังจะบอกก็คือนับวันที่คุณทักษิณมาเหยียบเมืองไทยนั่นใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่ติดคุกจริงสักวัน
อืม
เพราะเนี่ยนะครับศาลสั่งกลับไป จำคุกหนึ่งปี
อ่า
นะครับตามพระบรมราชโองการหนึ่งปี แสดงว่าไม่ได้ ผ่านการจำคุกแม้แต่เพียงวันเดียว ทีนี้เนี่ยนะครับในการยื่นถวายฎีกาเนี่ย
อืม
จะต้องเป็นนักโทษเด็ดขาด อยู่ในเรือนจำเห็นไหม
อืม
ทีนี้อธิบายนี่นะครับที่ถวายฎีกาไปและมีพระราชโองการว่าติดคุกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสองสิงหาถึงวันที่สามสิบเอ็ดเป็นเวลานะครับเก้าวันสิบวันแล้วเนี่ย ทีนี้เนี่ย นะครับ ข้อความนี้ก็ไม่ตรงแล้วนะครับในการยื่นถวายฎีกา เพราะคำวินิจฉัยเนี่ยยังไม่ได้ติดคุกสักวัน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นนะครับถ้าว่าติดคุกมาแล้ว ศาลก็จะสั่งจำคุกสิบเอ็ดเดือน
อืม
ยี่สิบห้าวัน
ค่ะ
นะครับลบหักสิบวันนั้นเสียเห็นไหม ทีนี้เนี่ย เมื่อไม่มีคุณคุณสมบัติ ในการยื่นถวายฎีกา ก็แสดงว่าเป็นโมฆะมาตั้งแต่ต้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับไม่ว่ากลับสถานะแปดปีหรือมีคดีเพิ่ม นะครับและขั้นตอนต่างๆที่มัน มันไม่เป็นไปตามขั้นตอนเพราะว่ารองวิษณุบอกไม่ได้ผ่าน นะครับไม่ได้ผ่านตัวเองเนี่ยในฐานะรัฐมนตรียุติธรรม
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่พวกเราไปขอยื่นถวายฎีกา นะครับเข้าชื่อร่วมสามล้านกว่ารายชื่อเนี่ย ยื่นถวายฎีกาให้กับคุณทักษิณนะ ที่สนามหลวงแล้วไปยื่นที่หน้าวัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังเนี่ย ท่านอินจันทร์บุราพันธ์รองราชเลขาเวลานั้น ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรว่า ตามประเพณีปฏิบัติเนี่ย จะต้องส่งเรื่องให้รัฐบาล ถวายความเห็นประกอบพระบรมราชวินิจฉัย
อืม
และก็ปรากฏว่า คุณวิษณุเครืองามบอกไม่ผ่านตัวเอง
อ๋อ
เห็นไหม คือทุกเรื่องราวนั้นเนี่ยมันไม่ง่าย ทีนี้ข้างนอกเนี่ยนะครับก็ ก็ก็ต้องการที่จะได้รักษากระแสทางการเมือง
ค่ะ
ระบุว่านี่วีรบุรุษประชาธิปไตย
อืม
นะครับ
เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ติดคุก อืม
ทีนี้เขาก็เห็นไหม ก็ถูกย้อนโดยประวัติศาสตร์ว่าจอมพลป.พิบูลสงครามคดีอาชญากรสงครามสงครามโลกครั้งที่สอง ติดร้อยกว่าวัน เขาคนแรก แต่ว่าถ้าจะยืนยันว่าคุณทักษิณเป็นคนแรกก็ในคดี ทุจริตนะครับความผิดต่อหน้าที่ราชการ แต่ว่าเอาละนะครับ คำว่าวีรบุรุษนั้นเนี่ยนะครับก็คือหมายความว่ากระทำในสิ่งที่ดี นะครับในการปกป้องชาติบ้านเมืองเสียสละ คนจึงยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษ ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกนะครับเดินหน้า เหมือน ครูครองจันดาวงศ์
อืม
นะครับจอมพลสฤษดิ์สั่งประหาร นะครับขณะที่เดินเข้าหลักประหารก็ไม่ ประหวั่นพรั่นพรึง ตะโกนว่าเผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญใช่ไหม
ค่ะ
นี่ก็เห็นว่าความยิ่งใหญ่ว่าความตายอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นคำว่าวีรบุรุษแม้กระทั่งว่าไม่ได้เผชิญความตาย กรณีดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์ เห็นไหมว่าหลังจากเหตุการณ์พฤษภาสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ย ถ้าเสนอรายชื่อตามที่นักการเมืองต้องการนั้นเนี่ยบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟกันอีกรอบเพิ่งตายมาใหม่ๆเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนชื่อ นะครับเป็นคุณอนันต์ปัญญารชุนจากพลอากาศเอกสมบูรณ์ระหงเนี่ย ก็ทำให้บ้านเมืองมันเกิดความสงบสุขเขาจึงยกย่องว่านี่คือวีรบุรุษประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นการหนีคดีเนี่ยนะครับ ทั้งสองขยักเนี่ยนะครับ ถ้าจะนับสิบห้า สิบเจ็ดเนี่ย ก็เอากันว่าเนี่ย มันจะยกย่องคนเป็นวีรบุรุษไม่ได้ และเมื่อเวลากลับมาสารภาพหมด นะครับว่ากระทำความผิดจริงเคารพในกระบวนการยุติธรรม แล้วก็สำนึกแห่งการกระทำนั้นแล้วแม้ว่าพอพ้นการพักโทษ นะครับโกงโกงโกงพ่อมึงสิ กว่าจะนั่งเครื่องบินกว่าถึงบ้านหกเดือนเขายัดข้อหาให้เยอะนี่ผมไม่ใช่ไปซ้ำเติมอะไรแต่บอกเพื่อต้องการจะบอกว่า นี่ไม่ใช่ วีรบุรุษ เพราะวีรบุรุษเมื่อตัวเองเปล่งวาจา ว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรมยอมรับว่ากระทำความผิดจริงสำนึกแห่งการกระทำนั้นแล้วนะ นะครับ เป็นการยื่นถวายนะครับต่อพระเจ้าแผ่นดิน เพราะฉะนั้นเมื่อพ้นออกมานะคำพูดมันไปหักล้างหมด และจนกระทั่งวันนี้นะ นะครับโดยหลักเนี่ยนะครับผมเนี่ยปกติแล้วก็ ถ้าไม่อะไรก็คนเข้าคุกก็จบไม่ว่า ต่อสู้เนี่ยนะครับฟาดฟันอะไรกันมาผมก็มักว่าเราจะเปิดพื้นที่แห่งความเป็นมนุษย์ทุกครั้งซึ่งในตัวตนคุณทักษิณนะครับอยู่ในคุกก็เป็นเรื่องชะตากรรม นะครับว่าเราก็ผ่านเราก็เห็นกันมา แต่ว่าหลังจากนี้นั้นมันไม่ง่าย ในคุกเนี่ยนะครับบางเวลาเนี่ย คิดว่าจะได้ออกก็ไม่ได้ออก
อืม
นะครับบางคนรู้ว่าจะได้ออกไม่ได้ออกเนี่ย นะครับไม่ว่าระดับไหนภาษาคุกเรียกว่ารั่วกันติวแถว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ตอนแรกๆก็อาจจะมีอารมณ์ แต่นานวันเข้าเนี่ยนะครับถ้าจิตใจอย่างที่ผมว่าถ้าปล่อยวางไม่ได้ ไม่ได้ปฏิบัติธรรมบ้าง นะครับนั่งสมาธิสวดมนต์ ซึ่งเรือนจำก็มีสองเวลาอยู่แล้วหกโมงเย็นกับตอนหกโมงเช้าเนี่ย ไปปานโทษตีห้าครึ่งเนี่ย คือถ้าไม่ปล่อยวางกันจริงๆชีวิตมันไปไกลนะ ผมเนี่ยนะครับก็ตีสามครึ่งตอนที่ติดยาวๆเนี่ยนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวัน จนกระทั่งถึงตีห้าครึ่งก็ไปสวดมนต์พร้อมกับทาง ผู้ต้องขังรายอื่น คือจิตมันต้องปล่อยวางให้ลง
อืม
ปล่อยวางให้ลงก็คือต้องไม่หลงตัวเองว่าเป็นใคร และออกมาจะเป็นอะไร นะครับทำตัวเหมือนคนตาย นะครับอยู่ในสุสานคนเป็นอ่ะ
อื
คือถ้าจิตมันวางได้นะครับ ส่วนข้างนอกแน่นอนที่สุดนั้น นะครับคนเป็นญาติคนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัว เหมือนติดคุกด้วยนะครับนี่คือข้อเท็จจริง
แต่จากที่ดูเนี่ยเหมือนคุณทักษิณเขาเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมการเพื่อที่จะไปอยู่ในเรือนจำอยู่แล้วไหมคะทั้งจากการที่ บินออกไปก่อนแล้วค่อยกลับเข้ามามีข่าวที่ว่าขยายพื้นที่ของเรือนจำคลองเปรมเอาอยู่ในโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือเรือนจำพิเศษกรุงเทพก่อนหน้านั้นก็ปิดงดเยี่ยมอะไรแบบนี้ค่ะทุกอย่างดูเหมือนเตรียมการไว้แล้วไหมคะ
คือ คือลังเลกันทุกตอน
อืม
คือ คือถ้าความจริงเนี่ยนะครับการบินไปเนี่ย คือถ้าจะไปสิงคโปร์แต่ทีแรกเนี่ย นะครับแม้ว่าถ้าขึ้นไปทันก็พรุ่งนี้เช้าก็ไปได้ เติมน้ำมันก็ไปดูไบ แล้วก็แม้ว่าจะเตรียมโพสเตรียมอะไรออกมาก็ตามแต่ว่า ผมว่าเป็นเวลาของการชั่งใจ
อืม
จนกระทั่งว่าตอนขากลับมาก็ยังชั่งใจสุดท้ายที่สิงคโปร์อยู่เลย นะครับนี่เป็นการประเมินนะ
อืม
นะครับและตอนเช้าเนี่ยดูสีหน้าเนี่ย คือสีหน้า นะครับของคุณทักษิณเอง นะครับปกติเราสีหน้าขึ้นศาลเราก็สีหน้าก็จะนิ่งเป็นปกติ แต่ว่าคนเนี่ย นะครับคนในครอบครัวถ้ารู้ว่าไม่รอดเนี่ย
อืม
หน้าตาจะกลายเป็นคนละเรื่องนะ นะครับดูการถ่ายรูปในรถตู้ของสองครอบครัวลูกเอาดูแววตาท่าทาง นะครับและแม้กระทั่ง ช่วงที่ขาขาเข้า นะครับอีกคนละ feel เลยนะ ทีนี้เนี่ยพอขาออกเนี่ยมันคนละมันก็เป็นอีก feel หนึ่ง แล้วก็หลังศาลอ่านเสร็จคนที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีก็เห็นทั้งสีหน้าอาการนะครับครบถ้วนทั้งหมด ก็เป็นธรรมชาติอีกนั่นแหละนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่า แต่ละคนนั้นเนี่ยนะครับคือเราเนี่ยถ้ารู้ว่าติดคุกแน่นอนผมก็จะสะพายเป้ไป เตรียมเกงขาสั้นเกงในเสื้อยืดนะครับสบู่ยาสีฟัน ใบมีดโกนหนวด นะครับอยู่ยาที่จำเป็นจะต้องใช้ นะครับซึ่งก็รู้ว่าราชทัณฑ์อนุญาตอะไรบ้างเพราะติดคุกกันมาแล้วหลายครั้ง ก็เตรียมใจรู้ชะตา แต่ว่านี่ครับผมดูแววตาท่าทางองค์ประกอบ นะครับคือมันต้องดูองค์ประกอบคนอื่นๆกันด้วยนั่นเนี่ย
ค่ะ
ในฐานะที่ผ่านกันมานั่นผมก็ยังมองเห็นว่า นะครับว่าไม่ได้เตรียมใจไว้สำหรับนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
อ๋อ
นะครับส่วนอธิบายอย่างไรก็เป็นแท้แต่นี่ผมเทียบเคียงกับตัวเอง
ค่ะ
นะครับ คือผมนี่เจอแบบช็อกๆต้นยกอุทธรณ์ยกฎีกาลงไม่ได้เตรียมตัวอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ว่าถ้าแบบถูกถอนประกันเนี่ยผมจะ
เตรียมเตรียมไว้
ก็รู้รู้ว่าไม่รอดนะครับเราก็ พอที่จะ
เผื่อใจไว้
เผื่อคิดพิจารณาคือไม่ได้เผื่อใจไม่รอดคือไม่รอดรู้ตัวว่ายังไงก็ไม่รอด ก็เตรียมตัววางแผนในชีวิตกันเป็นปกติอยู่แล้ว
ค่ะ